งั้นคุณก็พาฉันไปไหว้แม่ ไม่งั้นคุณก็ไม่ต้องมาที่นี่อีก
นี่หนูอัน เป็นคู่หมั้นของตาการ
ฮะ คู่มั่น ฉันก็อยู่เฉยๆของฉัน เขาก็มาหาฉันเอง เห็นเขาบอกว่าติดใจแม่ค้าค่ะ
แก แกอยากจะลองดีกับฉันใช่ไหม ได้ หลบไป
โอ๊ยโอ๊ยนี่คุณ นี่คุณ
ไปให้หมดทิ้งไปให้หมด
เอาตำอะไรจ้ะลูกค้า
ปูปลาร้าแซ่บแซ่บ แซ่บเลยนะเพ่เอาแบบแซ่บ
แล้วใส่พริกกี่เม็ดจ๊ะ
ไม่ใส่จ้า
ได้จ้ารอสักครู่นะ รอสักครู่นะจ๊ะ โคกเนี้ยแซ่บแน่นอน แซ่บเหมือนแม่ค้าเลยจ้า
จ้า คนกินก็แซ่บนะจ๊ะ
โห ยอมเลยลูกค้าคนนี้ ใกล้เสร็จแล้วจ้า มาอีกแล้ว
สวัสดีครับ
ทำไมไม่รู้ คนรวยๆถึงมากินร้านข้างทางแบบนี้ แทนที่จะไปกินอาหารดูหรูแพงๆ
เออ ก็ ติดใจแม่ค้าครับ ไม่ทราบว่าแม่ค้ามีเจ้าของหัวใจแล้วยังครับ
แน่เพ่จะจีบกันอีกนานไหม
อ๋อ ลูกค้ารอสักครู่นะคะ ประทานโทษค่ะลูกค้า นี่ค่ะได้แล้วค่ะ ทานให้อร่อยนะคะคุณลูกค้า
ค่ะ แซ่บมากจานเนี้ย
นี่คุณพอได้แล้วเลิกมาหยอกแบบนี้ฉันได้แล้วฉันรู้นะว่าคุณไม่จริงใจแค่เล่นๆน่ะ
โธ่คุณ นี่ผมเนี่ยรักจริงหวังแต่งนะครับ
ไม่เชื่อ
แล้วจะให้ผมทำยังไงครับคุณถึงจะได้ยอมเชื่อ
เชื่อไปเถอะดูสองคนนั้นเขาจีบกันสิ
งั้นคุณก็พาฉันไปไหว้แม่ ไม่งั้นคุณก็ไม่ต้องมาที่นี่อีก อร่อยไหมจ๊ะลูกค้า
คุณแม่คะหนูซื้อขนมมาฝากจากญี่ปุ่นค่ะ
โอ้ยไม่ต้องก็ได้ลูก <laughs> ขอบใจนะ
ค่ะ
อืม
เอ๊ะคุณแม่คะนี่ก็เย็นแล้วอะทำไมพี่การยังไม่กลับอีกล่ะคะ
พักหลังๆเนี่ยตาการบอกว่างานที่บริษัทยุ่งๆอ่ะก็เลยกลับบ้านเย็นแล้วก็กินข้าวจากบริษัทเลยไม่ค่อยกลับมากินข้าวเย็นกับแม่หรอก
พี่การเขาไปคบผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่าคะคุณแม่
อุ้ยไม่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  ไม่มีทางที่จะไปคบผู้หญิงคนอื่นแน่นอนแม่น่ะเก็บตะการไว้ให้หนูอันคนเดียวจ้ะ
ค่ะคุณแม่
สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับอัน
พี่การ <laughs> กลับมาแล้วเหรอคะเป็นไงบ้างคะเหนื่อยไหมแล้วกินข้าวมายังคะ
ไม่เหนื่อยครับ กินแล้วด้วย คุณแม่ครับ
หืม
ผมขอคุยเป็นการส่วนตัวด้วยนะครับ
คุยตรงนี้ก็ได้นี่อันไม่ใช่คนอื่นไกลที่ไหน
เป็นการส่วนตัวจริงๆครับแม่ ทางนี้ครับ
อ่าก็ได้ ไม่ได้นะตะการแกจะไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นไม่ได้นะแกก็รู้อยู่ว่าแม่น่ะมั่นหมายกับหนูอันไว้ให้แกแล้ว
แม่ครับ แม่ก็รู้นี่ครับว่าผมเนี่ยไม่ได้ชอบอันเลยผมคิดกับอันแค่น้องสาวจริงๆอะ
แต่แกก็รู้ใช่ไหมถ้าเราทำให้ครอบครัวหนูอันเขาโมโหโกรธเราขึ้นมาธุรกิจของครอบครัวเรา ก็จะพังแน่นอนมีปัญหาแน่นอน
รู้ครับแต่ว่าผมชอบผู้หญิงคนนี้จริงๆนะครับแม่
โทษตะการ แล้วผู้หญิงคนเนี้ยเขาทำงานอะไรเป็นลูกเต้าเหล่าใคร
เออ เออคือเป็นเป็นเจ้าของร้านอาหารครับ
เจ้าของร้านอาหารเหรอที่ไหน ร้านอาหารใหญ่ไหมมีกี่สาขา
โถแม่เดี๋ยววันมะรืนเดี๋ยวผมจะพาให้แม่รู้จักนะครับไปก่อนนะครับ
เอาตะการตะการเดี๋ยวก่อนตะการมาคุยให้รู้เรื่องก่อนตะการ
พี่การคะ พี่การคะ พี่การ คุณแม่คะ มีเรื่องอะไรกันเหรอคะ
ก็ตะการน่ะสิไปหลงรักผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้แล้วมาบอกว่าจะพามาทานข้าวกับแม่ด้วย
ฮะ ไม่ได้นะคะคุณแม่ คุณแม่จะยอมให้พี่การพาผู้หญิงคนอื่นมาที่บ้านไม่ได้นะคะ
ตะการนะตะการ แม่อุตส่าห์หาผู้หญิงดีๆแบบหนูอันไว้ให้ ยังจะไปเลือกผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้มาอีก
อยากรู้จังว่ามันเป็นใคร คุณแม่คะ คุณแม่บอกว่าพักหลังเนี้ยพี่การกลับบ้านเย็นผิดปกติใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะทำไมหรอ
แสดงว่าพี่การต้องแอบไปพบมันแน่ๆค่ะ งั้น หนูขอดูกล้องหน้ารถได้ไหมคะ
กล้องหน้ารถเหรอ
ค่ะ
อืม ได้ได้สิจ๊ะ
นี่ไงคะคุณแม่ หนูเชื่อมภาพจากกล้องหน้ารถเข้ามือถือแล้วค่ะ เดี๋ยวนะ พี่การไปไหนเนี่ย นี่ไงคะคุณแม่ เวลาก่อนพี่การกลับบ้าน
ว้าย แม่ค้าส้มตำ แหม คนที่ตะการคบอยู่คือแม่ค้าส้มตำข้างทางงั้นเหรอ แบบนี้นี่เอง
คุณแม่คะ หนูไม่ยอมนะคะ
ไม่ต้องห่วงหรอกจ้ะ แม่ไม่ยอมให้แม่ค้าส้มตำอ่ะได้ตะการไปแน่นอน
คุณแม่ ดูสิคะ
อี
โห บ้านพี่นี่ใหญ่โตมากเลยอ่ะมีสระว่ายน้ำด้วย โห
แม่ครับ นี่นุชครับ
สวัสดีค่ะ
นุช นี่แม่พี่
หน้าตาสะสวยนะเราอ่ะ
พี่การมาแล้วเหรอคะ
ฉันขอแนะนำนะ นี่หนูอัน เป็นคู่หมั้นของตาการ
ฮะ ควร
หนูอัน เนี่ยนุชเป็นเพื่อนของพี่การจ้ะ
อ๋อเพื่อน
มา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 นั่งทานข้าวกันหนูอันพาพี่การมานั่งตรงนี้มานั่งข้างๆกันได้เรามา
ค่ะ
ตักข้าวให้พี่เขาสิลูก
ค่ะ คุณแม่คะเดี๋ยวหนูตักข้าวให้ค่ะ
จ้ะ
พี่การลองชิมนี่นะคะ ของโปรดพี่การเลยนี่ใช่ไหม
คู่เนี่ย
ชิมเลย
คนรักกันดีเนาะ
หมูไหม
น่ารักสุดๆเลยอ่ะ ดูสิ
อุ้ยพี่การปากเลยหมดเลยอ่ะเดี๋ยวฉันเช็ดให้
ดูสิ คู่รักแห่งปีเลย เมื่อไหร่จะแต่งงานกันล่ะลูก
แม่
แล้วเนี่ยเธอทำงานอะไรล่ะ
เออ เป็นเจ้าของร้านอาหารใหญ่โตเลยครับแม่แล้วก็มีหลายสาขาด้วยนะครับ
เหรอ ร้านใหญ่โต มีหลายสาขาด้วยเหรอ
หืมกลิ่นอะไรอ่ะกลิ่นเหม็นเน่า เดี๋ยวนะ กลิ่นเหมือนปลาร้า เหม็นจะอ้วกอ่ะ
ไม่มีทางแม่ไม่ยอมให้คนในบ้านอ่ะเอาของเหม็นเหม็นสกปรกสกปรกเข้ามาในบ้านแน่นอนไอ้พวกที่ชอบกินส้มตำปูปลาร้าเนี่ยนะ <laughs> กลิ่นเหม็นติดตัวติดปากน่าเกลียดที่สุด
ใช่ค่ะคุณแม่แล้วยิ่งถ้าเป็นแม่ค้าส้มตำเนี่ย อยู่กับปลาร้าทั้งวันกลิ่นคงติดตัวแล้วล่ะค่ะ
งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะพอดีมีธุระ
อย่าเพิ่งสินั่งคุยกันก่อนนั่งตักแอร์เย็นๆน่ะเพราะว่าเดี๋ยวกลับไปก็ไม่มีแอร์ให้เปิดแล้วอ่ะ
ใจเย็นๆสิจ๊ะ อยู่ดูความหวานของยายอันกับตะการก่อนนะ
พอได้แล้วครับแม่
สงสัยไม่ชอบกลิ่นหอมๆของบ้านเรา คงอยากกลับไปสูดกลิ่นปลาร้าเหม็นๆที่บ้านใจจะขาด <laughs> โอ๊ยขำ
นี่ขนาดไม่ชอบปลาร้ายังปากปลาร้าขนาดนี้ถ้าชอบจะขนาดไหน
นุช
โอ๊ยเหม็นกลิ่นคนจนโว้ย นี่ตะการ แกเอาผู้หญิงแบบนี้เข้ามาบ้านได้ยังไงฮะ อ้าว
ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้นะคะแม่
ใช่ แบบนี้ต้องจัดการ แหม เนี่ยเหรอเจ้าของร้านอาหารใหญ่โต <laughs> ที่แท้ก็แม่ค้าส้มตำกระจอกกระจอกนี่เอง
อีเหม็นจะอ้วก
นี่ ฉันเป็นแม่ค้าส้มตำแล้วมันหนักศีรษะใครคะ
ก็หนักสิก็แกจะมาแย่งคู่หมั้นฉันนี่
โทษทีนะคะ พอดีผู้ชายเขาไม่ยุ่งกับฉันเองอะฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ อยู่เฉยๆเลยค่ะ
คุณแม่คะดูมันพูดสิคะ
นี่แก ฉันขอสั่งแกให้เลิกยุ่งกับลูกชายของฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าแกยังยุ่งอีกแล้วก็ เจอดีแน่
โอ้ยคุณนายคะ เอาคำพวกนี้เนี่ยไปบอกลูกชายคุณนายนะคะ ฉันก็อยู่เฉยๆของฉัน เขาก็มาหาฉันเอง เห็นเขาบอกว่าติดใจแม่ค้าค่ะ
แก แกอยากจะลองดีกับฉันใช่ไหม ได้
หลบไป
โอ๊ยโอ๊ยนี่คุณ นี่คุณ
ไปให้หมดทิ้งไปให้หมด
อย่านะ
เฮ้ยย่า ทำไมแม่พี่อัน ถึงต้องมาพังร้านนุชแบบนี้ล่ะครับ
ก็ลูกไม่เชื่อฟังแม่ไง
ได้ นี่ครับ บริษัทเพิ่งอนุมัติมาให้ผมเนี่ย ไปทำงานต่อที่อเมริกา
จริงเหรอลูก งั้นพาอันไปด้วยนะการอยู่คนเดียวคงเหงาแย่เลย
ใช่ครับไปคนเดียวเนี่ยเหงาแย่เลยครับ เพราะฉะนั้นผมเนี่ยจะพา นุชไปอยู่ด้วยครับ
ฮะ
ฮะ
พี่จะพานางนี่ไปอยู่ด้วยเหรอ
ใช่ ก็จะหนีไปพ้นคนใจดำอย่างแม่และอันไงครับ
เออคุณแต่ว่า
ไปนุช มา
เออคุณ
แม่คะไม่ยอมนะคะอย่าให้พี่การไปนะคะ
ตะการ ตะการถ้าทิ้งแม่ไปแล้วแม่จะอยู่ยังไงการทิ้งแม่ไปไหนไม่ได้นะลูกการ การการกลับมาหาแม่ก่อน